ทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุครสุคนเนาะตอนนี้ดาวบอลไตอายุบัดเกานะครับว่าจะไปเก็บกาแฟเนาะ <Yes. S 1> กำลังไปนะครับ <Yes. S 1> ไปครับ <Yes. S 1> จวดนี่ครับนี่คือสว่วนปากาแฟนะครับลมพัดบ่อยๆ <c oughs> โอ้ยหนาวคนวะบ่นพ <c oughs> ักผ่อนเนาะ <c oughs> สบายดีตอนเช้าคือเก่านะครับ <c oughs> ตอนนี้มาหอดซ่อนกาแฟแล้ว มาเก็บซอยดาวบอลล่าไตาไดเดอร์พี่น้องคืออพานโอ้ตายแล <laughs> ส้สายสะพายค่ะ <laughs> ภาษาทางเพื่อนบ้านเขาสายสะพายเนาะ <laughs> นี่ทางเาวาเขาอื่นว่าท่งพายนี่ครับกาลังเก็บเนาะ <laughs> ตัวนี้เนาะสุขภาพนะครับรงสะพายนะครับโอ้ยเมื่อนี้อากาศเย็นนะครับย่านจะเป็นหมัดเป็นไอเนาะ <laughs> นก็เลยใส่แมสกันไว้นะครับฝุ่นละอองรลายๆก <laughs> ุเพง่าย เ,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 เอาไม่เกาะเนาะมันเป็นไงเอาไม่เกาะมันจะเยียบลงนะครับม,มืดมิดมันหนาวเย็ยนนี่คือมากาเฟ่นะครับไม่เกาะนะครับนี่จุ๊บใส่มันนี่ประมาณนี้เนาะ6ช่วงเนี่นยครับต้องเอา น,นี่ก็ไหวเนาะนี่แหละครับน,น,นี้เหยียบลงนะครับเพื่อให้มันต่าและเก็บสบายเขาแข่งโอ้ยกุกชูงขนาดเว้ยโอ้ย<า>แข่งกระด่างแ <c oughs> ข่งกระด่างน,านี่เหยียบลงค <c oughs> ันเหยียบก็มัดเอาเนาะมัดตต่ำเตี้ยใส่มันจึ๊ก <c oughs> <c oughs> นี่แบบสบายบ่วห้าเหยียบรุ่นนี้ เก็บไว้ในจากน้อยเนาะว่าจะ้เก็บสองหมื่นฟันไนดดีจังสิเต็มกระเจนี่นี่กว่าจะเต็มเนต้องใช้เวลานะครับเป็นสมองุมแล้วนี่นครับถ้าก็เต็มหลังจากที่ว่าเก็บเต็มกระเจกแล้วก็ต้องถอกใส่กระสอบเนาะ <Yes. S 2> น ทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนเนาะว้ามื้อนี้ดาวบอลไตยอยุบ้นานเก่านะครับว่าจะไปเก็บกาแฟเนาะ <Yes. S 1> นี่กำลังไปนะครับ <Yes. S 1> ไปครับ <Wow. S 1> นี่ครับนี่คือสวนปากาแฟนะครับนี่ครกระหอดเนาะว <Wow. S 1> ้าวสั้น กกบสูงมาไหนเนาะนี่บางกกก็เป็นหมากบางกกกอ่ะทัานเป็นหมากนะครับนี่อยู่ป,ป่ากาแฟคือเก่านะครับไพ่หว่างกับมาซอยดาวบลอลไตได้เด้อพี่น้องนี่กาแฟกับบางกกกับซุกเนาะบางกกกอคือเห็นนี่แหละนี่ทันซุกเถื่อเนาะทันอะไรระดับเนาะนี่ครับอันนี้จะเป็นทางยางน,นะครับ โอ้มันน,มน, <Yes. S 1> นี่มาแต่เสาเลยเนาะมาแต่8ปดโมงอีกอย่างครมันไกลแน่เนาะต้องกว่าสีฮอตเนี่ยต้องใส่เวลานะครับ uh. ขี่รถจักรยานเนี่ยก็ประมาณ30นาทีเนาะจังหอดสวนนะครับว <Wow. S 1> ้าวประมาณนี้นะครับ โอ้สิดเย็ยนเนาะมันนี้เย็ยนไร่เมือน,นี้ <Yeah. S 1> มีลมมาเนาะลมพัดวอยวอยปีนี้มากบดกปันไดนะครับ บางกกก็เป็นหมากเนาะแต่ว่าบางกกบัเป็นเนี่คือกกนี่เป็นน่อยเดียวนะครับนี่เช่นกันเนาะเมื่อนี้มากันสองคน,นครับมากับน้องสาวเนาะน้องสาวมาเก็บซอยเพิ่นกะว่างแน่ก็เลยมาเก็บซอยนะครับนี่คือน้องสาวนะครับ โอ้ยหนาวนานี่ใส่เสื้ออุ่นขนาดหมากันสองคนมาดินี่ครับปีนี้คือเห็นแล้วเนาะนี่เป็นหมากบรลายบางกอกเป็นโอ้ยอันตรายปีนี่นส่วนกับบ้ายเนะาะมน้เดียวเก็บมือหนึ่งสองมือก็แล้วนะครับ กำลังย่างไปเนะาะมันทำสุดเถื่อทันได้หอดจุดประมาณที่จะพักพอนะครับโอ้ยมืนนีมาก,กันเตะเสาเลยเนาะหนาวลายมาหอดแล้วอันนี้เป็นบอนชีวาพักพอนครับเป็นบอนพักพอนเนาะแล้วก็ามาก,กันสองคนคเก่านะครับโอ้หนุ่งสาวนี่กระส่เซื้ออุ่นเนาะ ส่งอุ่น,นกันบ่ค่อยสิ้นบันไดเนาะอากาศทางนี้มันหนาวเหลือเกินนี่ครับอันนั้จะเป็นถุง้ายนะครับแต่ก็มีกระจกเนาะกำลังสิเริ่มเก็บนะครับโอ้กาเฟนี่ก็บอุ่ขภาพเนาะนี่มันคันสิวะลมแล้วก็ อากาศปีนี้คือว่าแล้วเนาะมันอากาศเปลี่ยนทุกปีปีนี้ฝนบาตกเป็นมากเลยฝนบาตกก็เลยบวจับเนาะนี่มันเป็นอนย่นี้เป็นดอกอยู่แต่ว่ามันบวจับนะครับเนื่องจากว่าอากาศมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนฤดูทุกปีนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอยู่ปาคือเกานะครับ บากาแฟนะครับน,นี่บางกกกอะวัทันสุกเถื่อเนาะนแต่ว่าบางกกสุกเนาะก็เลือกเอาเนาะเลือกเก็บเล่มนี่แหละนี่อันนี้กกนี่สุกแล้ว ไปน้องสาวเกียมลงมือเก็บนี่ครับน้องสาวกำลังเกี่ยมรอมเนาะว้าว <Yes. Wow. S 1> สบายดีตอนเช้าคือเก่านะครับตอนนี้มาฮอดซ่อนกาแฟแล้วนี่ซอนกาแฟนะครับบลายปนใดปนีนี่เนื่องจากว่าอากาศบอบน่วยเนาะก็เลยเป็นหมากบัวลายนะครับนี่มากัน สองคน,นครับกับน้องสาวนี่ครับน้องสาวกำลังเกี่ยมโตเนาะนเกี่ยวพร้อกลุยมีกระจาะมีเครื่องมือครบสุดนะครับกำลังสิลงมือเนาะใพ่ว่างก็มาซอยมาเก็บซอยดาวบอลล่าไตรไดเดอพี่น้องโอ้ยมื้อากาศเย็นเลนยจังเอยหนาวเหี่ยวเวิร์ด <laughs> คลองแท้พี่น้องว้าวมาแำ่นองสาวเนาะมาเก็บซอยอน้องสาวนี่ก็ใส่สุดอุ่นขนาดคือคนถือผ่านเลยโอ้ตายแหละวท่า <laughs> นนี้จะเป็นกระจกเปลานะครับท่านนี้เก็บกาแฟเนาะกำลังเกี่ยมตัวนะครับ <c oughs> นี่ครับน้องสาวกำลังเกี่ยมตัวเนาะเพรามีท้องฟ้ายัยงครบสุดเนาะ ทงพายนี่เก็บตัวที่วามันบ่สุขภาพเนาะในสายสะพายค่ะ <c oughs> <ม>ภาษาทางเพื่อนบ้านเขาสายสะพายเนาะนี่ทางลาวเขาเอิ่นว่าทงพพยเนาะนี่ครับกำลังเก็บเนาะน้ะองสาวพันนี้กระดุได้เหมือนนี่พิเศษเลยนี่ครับตัวนี้เนาะจังไส้ทงพาย,รายครับตัวนี้มัน คือว่าคันสิวะกับมันบอส,สุขภาพนะครับก็เลย,เยเกบซูงกัต้องเอาแนวเกาะมาเกาะเนาะนี่ครับแนวเกาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะหน้นาตาันี่แล้วก็เยียบลงเนาะนครับประมาณนี้เนาะ กาแฟปีนี้บสุขภาพปันไดนะครับคือว่าแหละคือหูแล้วเนาะโอ้โหโอ้มากนี่ดกพอสมควรเนาะนี่ครับโอ้คันเป็นทุกกกแบบนี้น่าจะมีเห็้นะครับแต่ว่าบางก๊กมันเป็นมากบางกกเป็นมากอยู่แต่ว่าบสุขภาพนะครับคือคน,ฮนเฮานี้แหละเนาะ บางคนกับบอสุขภาพบอกแข็งแห้งบางคนกับแข็งแห้งเนาะกาแฟก็เส้นกันนะครับว้าวส่วนอันนี้เขาเอื่น่ามากดำนะครับนี่เอาไว้าตางเนาะน่มากดำเอาไว้าตางนะครับเอาไว้ใส่ใน,ในทงสะพายนะครับทงสะพายก็คือทงพายนะครับนี่ภาษาทางเพื่อนบ้านเขาเอิ่นทงสะพายนะครับ นิบเองกับมือนะครับ,นรนนบนนเนี่ยประมาณนี้ดูขับไลยหนาวไล่มือเนี่ยแต่ทักออกเนาะมืดนแน,น่อย่หนึ่งนี่ครับเ็บกาแฟคือเก่านะครับ ไอ้วางมาใส่าดาวบอลาไตดื้ชีวิตเศร้าดอยตระมาณนี้นะครับบเช็ดบ่มีกลิ่นเนะวาะว้าวมือนี่ <laughs> โอ๊ย ืัอนี้อากาศเย็นนะครับเป็นวัดกันไอน้ัก็เลยใส่แมสกันไว้นครับฟุ้นละอองลายๆคุม้มเพง,ง่าบะซุนเดอ้บอบะซุนเดอ้อ,น,ดอน้องสาวโน,น้ย t e r o n น e t ไ r อีก y l a t ่น ง่ายเอาไมาเ่เกาะแล้วก็เยียบลงนะครับสบาอยออาใส่มาสมายใจบุกไปออกคนใดบาสบายบาสบ,บายหูสบ,บายตานะครับขัดจมูก เก็บใไใบปันใดเนาะเนื่องจากว่ามาัานหนาวหนาวหลายหนาวหลายพี่น้องไพว่างก็มาเก็บซอยบาดาวด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องทั้งประเทศเพื่อนบ้านก็ได้เนาะมาซอยมาเก็บซอยนะครับเก็บซอย เบาเบาเล่าไตหรือว่าเบาดาวนะครับโอ้ยบบม,อมือเนี่ยเก็บมไวบันไดเนาะมือนี่มึนวศนี่มันหนาวเย็นอ้าคือสิเป็นไขน่เนาะข้นเนาหนาๆคือสิเป็นไข่สาวมหาไซได้คำเอิยหัวหน้าสาวไอ้หน้อ,อก,กลาง มาแตงมาเรงแต้ง,ง,งนี่คือมากาเฟนะครับกาแฟแกาแฟทางภาษาเพื่อนบ้านเขาว่ากาแฟนะครับสดๆเนาะ ใครอยากได้ก็ขอดาวบอลเราแต่เด้อเนี่ยใครอยากได้ก็มาขอบาวดาวก็ได้เด้อสี่ห้ฟรีเนาะเด้อหรือว่ามาเก็บเองก็ได้เด้อมาเก็บเองสี่ห้าไล่ๆเก็บบ่ไว้บันไดมื้อนี้ บัวแต่มือนี่ดอกมือได้ก็ซ้ำเก้านี่แหละค้นเก้านะครับคดเก่าเก็บซ้ำเก่า คอยคำลงแรงคิดหอดคำแพงหัวใจสะท้อนคิดหอดผู้สาวมืออ่อนนี่คือไม่เกาะนะครับนี่จึก๊กใส่มันแน่ประมาณนี้เนาะหกทูงเนี่ยเราต้องเอาอันนี้ก็ไหวเนาะนี่แล้วก็อันนี้เหยียบลงนะครับเพื่อให้มันตำ่ำและเก็บสบายนะครับ เฮะยเข่แข็โอ้ยกกซุงขนาดเว้ยโอ้ยแข่งกระดางแข่งกระดางนี่ก็เยียบลงคันเยียบก็มัดเอาเนาะมัดต่ำๆเตี้ยๆใส่มันจึ๊กนี่แบบสบายบ่ห้าเยียบดูนี่ เก็บไว้แน่จากน้อยเนาะเพราะว่าได้เก็บ2องมือนะครับมักดกํากะยัดใส่ถุงสะพายนะครับนี่ถุงสะพายแบบแบบเหล่าไตนะครับนิบเองเนาะนิบเองกับมือนะครับหมหาซื้อนะบูมีอยู่ตลาดบมมีคายนะครับกระลงุง เอาก็ลงแล้วตัดแล้วไม่หยิบนะครับกะลงหรือว่ากระสอบอัน,นเดียวกันทแหลมาหนองสาวแม่นบน้นองสาวนนองสาวในบ่ปากกูตีงไว้สงสัยอิม่มายกินกาแฟอิ่มว่ารือวางอะไร คือว่าปากบ่มีปากบ่หรือว่าปากหมิ่นเนี่ยมาเก็บกุกนี่นเนี่ยมาไอซิควายนี่ ก่อนเคยมาเยือนเพื่อนมิตรพี่น้องลุงตาขันเจ้านั้นอีทาจะพาขับรถให้เฮ้ <c oughs> โอ้ยมากกาแฟ ทางฟังไทยเฮาได้ปลูกกาแฟคือทางฟังลาวนี่บ่เนาะนี่ทางฟังลาวนี่ปลูกหลายเนาะโอ้ยนี่ทางสะพายเฮาครับ แยกต่างเนาะโอ้เก็บสนาดหลอดไปหลอดมาอยู่เรื่อยๆเยนาะ มันอะไรดีจังสิเต็มกระจกนี่นี่กว่าจะเต็มนี่ต้องใส่เวลานะครับเป็นสมองพุ่ดแล้วนี่ก็น,น,น้อยเดียวนี่ สบายดีน้องสาวมื่อนี้รู้สึกเหนื <laughs> น่อยเมือม่อยป่ะกว่าจะได้เงินทุกสตงังค์นี่บ่ง่ายเด้อพี่น้องต้องเมือ่อยแน่จักน้อยเนาะกว่าจะได้เงินเนี่ยโอ้ย อันนี้จะเป็นหมักดำนะครับนี่ยกต่างเนาะสบายดีตอนเช้าน้องสาวเมื่อยบ่อเนถามประปาก้องสาวเนี่ยเมื่อยแห้งบอโอ้สบายเนาะ ัมกำ,ำลังเก็บม mm ักกาแฟนะครับกาได้อ hmm. ทันแล er oh. mm ้วเถื่อนโอ้ยกกสูงเนาะโอ้ยนานเก็บขนาดเนาะนี่ฮาก็เต็มนะครับได้หนึ่งกระเจาะปีนี้เป็นหมากบัวลายก็เลยเก็บสานะครับนี่ฮากก็เต็ม หลังจากที่ว่าเก็บเต็มกระเจาะแล้วก็ต้องทอกใส่กระสอบเนาะนี่ประมาณนี้นะ <Yes. S 1> อยู่ป่ากาแฟคคอเก่านะครับ <Yes. S 1> โอ้ยเมื่อยไร มืดมือได้บ่สากระจกนะครับได้ครับ